Off the Rec วันนี้นะครับผมพาทุกคนมางานสายรหัสเทวดา Fan Party ซึ่งวันนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์งามวงศ์วานแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเดอะมอลล์นะแล้วก็ไปดูบรรยากาศงานวันนี้อาจจะเอาบรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆนะไม่รู้ว่าถ่ายได้มากแค่ไหนเพราะว่า เราอาจจะไป enjoy แล้วดูเหมือนคนเยอะมากแล้วนี่คนรถติดมาก เดี๋ยวไงเข้าไปดูในงานกันดีกว่าครับ คือไม่เคยมาที่นี่เลยเว้ยก็เลยหาไม่เจอว่าอยู่ที่ไหน มันอยู่ชั้นนี้จริงๆปะ คืออันนี้คือภารกิจแรกนะครับผมที่หา MCC มา คือเมื่อกี้ฉันแอบเห็นโอ้ อยู่ตรงนั้นไงเจ๊ จริงๆอยากไปบูธถ่ายรูปเหมือนกันนะแต่ว่าคนสะบัดเลยคือแถวยาวมาก
The merchandise is now available. Thank you for your attention and hope you enjoy the show. 大家好。
ได้มาแล้ว คือบัตรอะได้มาแล้ว แล้วก็ไปแลกเป็น wristband วันนี้เหมือนถ่ายรูป photo group ปะแต่สิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์มากๆเลยก็คือ เราเพิ่งเคยมางานของซีรีส์อะไรเงี้ยแล้วเรา ตกใจมากเลยนะเซอร์ไพรส์มากกับการที่บอกว่าเขามีแฟนเบเนให้ทุกที่นั่งอะอย่างตัวถ่ายรูปอะไรเงี้ยคือถ่ายรูปก็มีให้หมดเลยถึงแม้ว่าอย่างตัวเรากดได้บัตร1,500มาใช่ปะเขาก็ยังมีถ่ายรูปรวมให้อะไรถึงแม้มันจะเป็นคนเยอะแต่มันก็แบบสำหรับคนที่ติ่งวงการอื่นมาอะไรเงี้ยแล้วมาเจออะไรแบบนี้รู้สึกแบบโหเขาใส่ใจทุกที่นั่งจริงๆเนาะแล้วแบบมันเลิศอ่ะเดี๋ยวเราไปรอกันดีกว่าเดี๋ยวผมต้องไปเอาการ์ดด้วยนะเดี๋ยวเราไปแกะการ์ดสุ่มกันกว่า แอบออกมาข้างนอกแป๊บหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าข้างในไม่มีที่นั่งเลยแล้วก็ได้การ์ดสุ่มมานะครับผมของสายรหัสเทวดาสองอันแบบนี้แล้วก็เมื่อกี้เนาะที่เราไปนี่มาเราจะได้เป็นโปสการ์ดแบบนี้นะผมที่เป็นลายเซ็นแล้วก็ข้างหลังก็จะมีแบบข้อความจากสายรหัสหรือว่าจากผู้ทุกคนนะครับผมจากนักแสดงนะครับผมเขียนไว้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเรามาสุ่มการ์ดกันดีกว่าขออนุญาตวางกล้องแบบอาจจะมุมแปลกๆนิดนึงนะทุกคนสุ่มการ์ดกันดีกว่า นี่สายรหัสเทวดานะครับ คืออยากรู้ว่าเป็นไงคือครั้งแรกของการซื้อมาเลยนะว่าเป็นยังไง คือมันมีกี่ใบอะมันมีเยอะมากเลยเหรอ พี่พอน่ารักมากน่ารักมากทุกคนดูดิ มันมีหลายอันมากทีแรกก็คิดอยู่ว่าเป็นการ์ดสุ่ม random นี่คือยังไงอะแล้วแบบเราจะมีรูปอะไรที่ไม่เหมือนคนอื่นใช่ปะมันมีสองอันนะครับผมนี่น่ารักมาก โอ้ my god ชอบชอบชอบ เลิศมากนี่ก็เป็นการ์ดที่แบบวันนี้เนาะที่แบบดีใจมากที่ได้มาแล้วต้องไปเตรียมตัวข้างในเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปถ่ายรูปหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้เลยอันนี้คือใหม่มากเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปเจอกันข้างในงานนะทุกคนตอนนี้ก็คือต่อแถวไปถ่ายรูป อยู่ที่นี่ จริงๆ ตอนที่เข้าไปในฮอลล์ครั้งแรกแล้วนั่งรอถ่าย photo group photo shot อะคือตื่นเต้นมาก จังหวะเดินเข้าไปใกล้เรื่อยๆ ก็คือแบบใจไม่อยู่กับตัวแล้ว ภาพที่ได้ออกมาคือไม่รู้ว่าดีไหมจำอะไรไม่ได้เลย
Hello, hello. Look at the camera, please. One, two, three.
พอถึงช่วงโชว์อะคือเป็นช่วงที่รู้สึกยิ้มไม่หุบเลย ไม่ได้ถ่าย reaction ตัวเองตอนดูมานะ แต่ว่าจำได้ความรู้สึกที่ได้ดูพอมาย้อนดูคลิปตอนตัดอีกอะไรเงี้ยเราจำความรู้สึกตอนที่เรารู้สึกตอนนั้นได้เลยว่ามันมีความสุขมากๆ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบเรารักสายรหัสเทวดามากๆอะไรเงี้ยแล้วก็เราได้ดูซีรีส์ครบทุกตอนแล้วจนมาดูตอนจบด้วยกันตอนนี้อะไรเงี้ยเราได้เห็นโชว์ได้เห็นหน้าตาของ character แต่ละคนจริงๆอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่มีความสุขแล้วก็ happy มากๆ ได้เสพบรรยากาศของไม่ว่าจะเป็นตัวละครหรือตัวนักแสดงเองเต็มที่สุดๆ
โอเค นี่แหละครับคือสายรหัสเทวดาของเรา
จากนั้นเนี่ยมันก็จบด้วยการที่เราได้นั่งดู reaction ด้วยกันเนาะแล้วก็มีอาจจะมี encore นิดหน่อยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นงานที่ออกมาแล้วสนุกมีความสุขมากๆจริงๆในคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมเล็กๆน้อยๆเก็บบรรยากาศงานที่เราได้ไปร่วมมาแล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วยเนาะอยากเก็บไว้เป็น memory ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเราได้ไปดูสายรหัสเทวดาแบบสดๆกับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็ความรู้สึกในการดูหลายๆคนพร้อมกันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกใหม่มากแล้วเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่า energy คนที่เหมือนกันมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันทำให้ซีรีส์อะมันมีภาพจำที่มีความสุขมากยิ่งขึ้นด้วย ยังไงไว้เจอกันคลิปหน้าผมว่า Off the Record เนี่ยจะมากับซีรีส์พาไปไหนบ้างหรือว่าพาไปเที่ยวไหนหรือว่าพาไปทำอะไรอีก ก็รอติดตามได้นะผมแล้วก็ติดตาม reaction ในช่องเราด้วยนะครับสอบสายรหัสเทวดาตอนอื่นๆมีมาเพิ่มแน่นอนนะผมขอลง Special EP อันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับ